ทีมงานตพและไตสงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่สภ.คลองหอยโข่งจังหวัดสงขลากันนะครับไปดูตำรวจชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งจับกุมนายประกิต ธารงบูลอายุ ยี่สิบหก ปีหรือว่าต้นบ้านพรุนะครับคนนี้แหละครับซึ่งเป็นโจรวิ่งราวทรัพย์และลักทรัพย์ที่ก่อเหตุมาอย่างโชคโชนเข้าออกคุกนี่เป็นว่าเล่นเลยครับโดยตามไปจับได้ขณะกบดานอยู่ที่บ้านของเพื่อนในพื้นที่ตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งนะครับหลังจากที่ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์สองคันในพื้นที่ตำบลโคกม่วงและตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งคันแรกเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมซึ่งเจ้าของจอดไว้และลงไปเลี้ยงวัวคันที่สองเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าของจอดไว้ในสวนยางและทั้งสองคันก็จอดเสียบกุญแจเอาไว้ครับและขโมยกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยครับเรียกว่าเจ้าของเนี่ยเดินลงจากรถหันมาดูอีกทีเนี่ยหายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับเจ้ามันเอาไปแล้วครับและมีภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ขับรถจักรยานยนต์คันนี้หลบหนีครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งจึงแกะรอยตามไปจับกุมได้นะครับจากการสอบสวนก็ให้การรับสารภาพโดยบอกว่าก่อเหตุขโมยรถไปขายคันละ สองถึงสามพัน บาทครับเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายและก็เสพยาเสพติดครับ จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์และก็ลักทรัพย์มาอย่างน้อยนี่แปดคดีครับเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลยครับในช่วงสี่ปีตั้งแต่ปี ห้าหก ถึง ห้าเก้า และออกจากคุกมาเมื่อปี หกสาม กระทั่งมาปีนี้ครับก็มาก่อเหตุซ้ำอีกและผู้เสียหายบางรายนี่ก็เป็นเด็กที่ขับรถจักรยานยนต์มาบนถนนและใช้วิธีขู่เอารถจักรยานยนต์ไปดื้อๆเลยครับตระเวนก่อเหตุทั้งในพื้นที่ตำบลทุ่งลุงตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่และตำบลโคกม่วงตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งเรียกว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยหวาดผวากันหมดเลยครับไม่กล้าจอดคุณไม่กล้าจอดรถทิ้งไว้ครับไปกรีดยางก็ต้องจอดไว้ดีๆต้องหันมาดูดีๆครับยิ่งกุญแจเนี่ยเสียบไว้ไม่ได้เลยครับพักหลังครับสุดท้ายครับตำรวจก็ตามจับครับชาวบ้านก็ดีใจพอใจครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงตำรวจพูดถึงคดีนี้กันครับและหนึ่งในชาวบ้านที่ถูกขโมยรถเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันครับ
ค่ะพฤติการของเขานี่ส่วนใหญ่เวลาเขาไปขโมย
คือบางครั้งคือใช้วิธีเผลอของผู้เสียหายอย่างผู้เสียหายไปดูวัวก็เป็นเป็นเป็นเอ่อวิถีชีวิตของของคนคนพื้นที่อยู่แล้วว่าไปดูวัวแค่นิดเดียวไป อ่าเลื่อนจุดวัวเงี้ยเขาก็เดินผ่านก็ขึ้นคร่อมสตาร์ทปุ๊บไปเลย หรือไม่ก็ อ่าอีกวิธีหนึ่งคือใช้วิธีคือ ใช้กำลังประทุษร้ายขู่เขา ขู่เขาเพื่อจะเอาทรัพย์ อย่างถ้าเห็นเด็กๆขับมอไซค์อย่างเงี้ยก็ก็ขู่ แล้วเด็กๆก็กลัวอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ก็
เห็นว่าจากการสอบประวัติเนี่ยก่อเหตุมาหลายปีติดต่อกันเลย
หลายปีติดต่อกันเลยครับ ย้อนไปตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสาม หกสี่ ก็ หกเจ็ด ครั้งก็ดูประวัติแล้วเป็นเกี่ยวกับทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ลักทรัพย์อยู่ประมาณนี้ครับเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมดนะครับที่ที่ที่เราสืบประวัติย้อนหลังไป
อ่าพอดีขับไปจอดไว้เพื่อจะไปดูงัวเลี้ยงงัวในสวน แต่ก็ระยะทางประมาณอ่าที่ไปอยู่ในสวนนั้นไม่มันห่างจากบ้านคนนิดหน่อย แต่คือความที่ไอ้คนที่ขโมยนั้นไอ้มาลักทรัพย์มาเอาทรัพย์คือไปนิดเดียวเข้าไปเห็นเห็นหลังอยู่เนี่ยประมาณสิบเมตรเนี่ย แต่ก็ยังกล้าตรงนั้นนะคือน่าเป็น
เสียบเสียบกุญแจทิ้งเลย
เสียบกุญแจพอเข้าไปไม่ไกลครับ เข้าไปใกล้ๆเนี่ย
ขโมยรถเราไปวันนั้นเป็นไงบ้างครับพี่
ตอนนั้นก็เข้าไปที่สวนนะครับเข้าไปสวนเนี่ยรถจอดไว้ในในสวนยาง ก็นิดเดียวครับกับกับที่ผมผมอยู่ครับ
เราจอดรถกับกับที่คนร้ายขโมยนั้นห่างกันเยอะไหม
ประมาณสิบเมตรได้ครับ
สิบเมตร
ครับ
อ่าแล้วเราเห็นหน้าตาคนร้ายไหมครับที่เอาไป
ก็เห็นตอนตอนขี่ออกไปแล้ว
เขาสวนกับเราเลยหรือว่าไงพี่
ครับ ผมก็หันมาเลยก็ไปออกไปแล้ว
เราวิ่งตามไหมหรือว่าไง
ตอนนั้นทำอะไรอยู่นะ
นะครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ก็เข้าไปที่สวนครับ ครับ
วิ่งวิ่งตามรถไปเลยไหม
วิ่งตามครับพอไม่ทันก็โทรหาพรรคพวกครับ
เราเห็นว่าได้คืนเร็วด้วยตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับ ดีใจครับแล้ว
คิดไหมว่าจะได้เร็วแบบนี้
ก็ไม่คิดเหมือนกันครับ
คดีนี้ครับจบสวยเจ้าของรถทั้งสองคันได้รถคืนส่วนต้นบ้านพรุของเราก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้วครับ แม่เห็นข่าวต้นถูกจับแล้วนี่นึกถึงโฆษณาขายน้ำมันเครื่องเลยครับ <laughs> ต้นต้นรถเป็นอะไรงะ อ๋อกูลักมาไม่ใช่รถเสียสตาร์ทไม่ติด ทำไมไม่ดูตาม้าตาเรือให้ดีๆล่ะ เดี๋ยวนี้ตำรวจเขาตาดีทั้งนั้นแหละ เพราะถูกจับแล้ว เครื่องฟิตติดคุกง่าย